เราก็มีประสบการณ์ไม่ว่าจะเป็นตัวสถาบันการเงินเองก็ดีที่เราได้ให้บริการหรือแม้แต่ที่อื่นๆเราก็เห็นปัญหาลูกหนี้มือคือมันเห็นเยอะมากจนเหมือนเหมือนจิ๊กซอว์ภาพมันค่อนข้างจะครบ
เออ
พอเลยถึงตัดสินใจว่าเลือกเลือก business model นี้
อ๋อ
มาแล้วลองทำดูว่ามันได้ผลไหมซึ่งกลายเป็นว่าพอเริ่มทำไปได้สองเดือนเนี่ยมันมันเริ่ม work มันมัน work มันมีมันมีเสียงตอบรับจากลูกหนี้เองที่ เขาขอบคุณที่สามารถทำให้เขาปิดหนี้เจรจาจบได้ได้รับความขอบคุณจากนายจ้างที่เป็นบริษัทที่เขามาติดตามผลแล้วเออมันมีคนเปลี่ยนพฤติกรรมนะมันมีคนที่กลับมาสนใจเรื่องการเงินอีกครั้ง
พอเรานึกถึงค่าทนายค่าโน่นค่านี่เราจะรู้สึกขยาดกับค่าใช้จ่าย
มันมี service เราเขียนเราก็คือ หนึ่งพัน บาทต่อหนึ่ง หนึ่งบัญชีของสถาบันการเงินที่เราคุยให้ก็ หนึ่งพัน บาทแล้วก็เราจะดูแลให้สองเดือน ระยะเวลาสองเดือนเพราะว่ามันจะต้องพูดคุยเจรจากว่าจะหาข้อสรุปได้
ค่ะ
หนึ่งพัน บาทก็จะผมว่าระยะเวลาสองเดือนเป็นระยะเวลาที่น่าจะพอดีกับการที่จะ จะได้แนวทางที่ชัดเจนให้ไปตัดสินใจได้เราไม่ได้เอากำไรสูงสุด เราไม่ได้เอาเงินเป็นที่ตั้งผมว่าเรามองเรื่องประโยชน์ที่มันจะเกิดแต่ว่าการคิดรายได้มันก็ควรจะเหมาะพอที่เราเราเห็นว่ามันเหมาะสมแล้วเราก็อยู่เลี้ยงตัวเองได้ ผมว่ามันมันก็วินเพราะว่าอย่าลืมว่าเราคนที่ใช้บริการเราคือลูกหนี้คือพื้นฐานเขาก็ไม่ได้มีเงินมาก ครับสวัสดีครับผมอนุช กรกำแหงครับชื่อแชมป์นะครับเป็นกรรมการผู้จัดการบริษัท เจรจาธุรกิจเพื่อสังคมจำกัดครับ จุดเริ่มต้นก่อนก่อนที่ที่ที่จะต้องเข้ามาทำเรื่องธุรกิจเนี่ยมันมันมีปัญหาเยอะมากนะครับในในระดับในระดับประเทศซึ่งปัญหาหนี้มันเป็นปัญหาใหญ่ ใหญ่ใหญ่แบบ น่าจะใหญ่ใหญ่เกือบจะใหญ่ที่สุดรองจากพวก climate change ปัญหาสิ่งแวดล้อม
ค่ะ
นะครับเพราะว่ามันมันกระทบกับคนส่วนมากโดยตรงแล้วก็ ประเทศเราก็เป็นประเทศที่ มีอัตราหนี้สินครัวเรือนถ้าในระดับเอเชียนี่ก็อันดับสองหรือเจ็ดของโลก
เจ็ดค่ะรู้สึกว่าจะอย่างนั้น
ของโลก แล้วก็เป็นอันดับสองของเอเชียรองจากเกาหลีใต้ ซึ่งก็เป็นเป็นปัญหาใหญ่ครับหนี้หนี้ครัวเรือน
อืม
มันเป็นมันก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นว่าวันนี้ที่จะต้อง เราในฐานะคนไทยคนหนึ่งถ้าเราอยากจะทำ ธุรกิจเพื่อสังคมสักอย่างหนึ่งเราจะเลือกอะไรซึ่งผมมาทางสายกฎหมายแล้วก็มีโอกาสได้เข้าไปทำงานในส่วนของบริษัทที่ทำเรื่องการติดตามหนี้มันก็ เรียกว่าได้มีความรู้แล้วก็ได้ประสบการณ์จากส่วนนั้นมา
ค่ะ
ก็เลยเห็นว่าเรื่องนี้น่าจะควรจะเอามาจับ เพื่อจะสร้าง business model หนึ่งขึ้นมาในการช่วยเหลือลูกหนี้
ค่ะ
ครับให้เขาแก้ปัญหาหนี้ในส่วนนี้ให้ได้ปัญหาหนี้เป็นปัญหา เพราะเรามีหลายเคสที่ ต่อให้ลูกหนี้เป็นเป็นเสียชีวิตไปแล้วอะ แน่นอนตามกฎหมาย แม้จะไม่ได้บอกว่าหนี้มันเป็นมรดกเนาะยังไงมันเวลามรดกมันมีทั้งส่วนที่เป็นทรัพย์สินและก็หนี้สินที่มันตกมาถึงทายาท เราเจอเคสที่ทายาทก็ต้องมานั่งจ่ายหนี้ มาจ่ายหนี้ให้ครับ ก็มี
เพราะหนี้มันไม่
คือต้องบอกว่ากฎหมายบอกว่ามรดกที่เรารับอ่ะมันรับผิดไม่เกินหนี้คือถ้ามีทรัพย์สินมาร้อยหนึ่งมีหนี้มาแปดสิบยังไงก็ต้องจ่ายแปดสิบเออรับได้แค่ยี่สิบ
ก็ต้องจ่ายหนี้ก่อน
อย่างเงี้ยครับแต่ว่า พอมีการติดตามบางครั้งเราไม่รู้หรอกว่าเขาได้มรดกเท่าไหร่
ค่ะ
เออแต่ลูกหนี้ส่วนใหญ่ทายาทเขาก็หาเงินมาปิดมันอาจจะได้ด้วยหลายๆเหตุผลนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นมันจริงๆสุดท้ายมันก็ อยู่อย่างเงี้ยหนีไม่พ้นสู้ แก้ปัญหาตัดไป และยังไม่รวมถึง เจอหนี้ผมเจออย่างเช่นล่าสุด เคส เคย เกือบยี่สิบปีสิบกว่าปีครับก็ยังเอามาฟ้องศาล
เออเรื่องอายุความเรื่องอะไรพวกนี้มันก็ยังอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ มัน คืออายุความมันมันอาจจะสองปีห้าปีสิบปีแล้วแต่ลักษณะหนี้
อ่า
แต่ว่าเจ้าหนี้ต้องเข้าใจว่ากระบวนการมันมีกระบวนการขายหนี้
ค่ะ
ให้กับ บริษัทบริษัทบริหารสินทรัพย์หรือบริษัททั่วไปที่มาซื้อ
มาบริหารจัดการเรื่องนี้
ใช่ซึ่งเขาซื้อหนี้ไปเนี่ยบางที่เอาหนี้พวกนี้ไปฟ้องคดีแล้วลูกหนี้ไม่ไปศาล แม้หนี้จะขาดอายุความแล้วศาลก็ต้องตัดสินให้ชำระหนี้
ค่ะ
ก็ไม่จบอยู่ดี
เออ
มันก็วนอยู่อย่างนี้ครับ มันไม่ไม่หมด นี่สิบกว่าปีเนี่ยเคสล่าสุด นี่ยิ่งกว่าขาดอายุความอีกเขาก็ยังเอาไปฟ้องศาลและคิดดูว่าถ้าเกิดตัวลูกหนี้อ่ะเขาไม่มีความรู้หรือเขาไม่ได้รับหมายศาลหรือเขาเพิกเฉยอ่ะเขาปล่อยให้ศาลตัดสินไป
เออ ค่ะ
ก็ศาลก็จะพิพากษาให้เขาจ่ายหนี้แต่ว่าโชคดีว่าเคสนั้นเนี่ยเขาปรึกษามาเราก็ ให้เขาไปแถลงศาลว่าคดีมันขาดอายุความแล้วนะแต่ว่าก็ไม่ได้บอกว่าเอ้ยไม่ต้องจ่ายนะลองคุยเงื่อนไขดูทั้งเงื่อนไขมัน
อืม
จ่ายได้เขาให้ส่วนลด ก็จ่ายเขาไปเถอะจะได้จบ เขาก็ไปคุยที่ศาล
เรื่องให้มันผ่อนหนักเป็นเบาอย่างวิธีการที่คุณแชมป์พูดมา
ใช่ครับ
ถ้าอยู่ในวิสัยนี้ทุกคนก็ใช้ชีวิตได้ปกตินะไม่ต้อง ไม่เหมือนกับที่พวกนอกระบบที่แบบโอ้
โหนอกระบบนี่
ทวงหนี้กันที
นอกระบบเป็นเรื่อง
ทารุณกรรมกันแบบ ปางตายหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ถึงขั้นอย่างนั้น
ใช่ครับ ใช่ครับ
อืม
ถ้านอกระบบอันนี้ก็เป็นเรื่อง
โดยทั่วไปอ่ะการปล่อยกู้อยู่ในเพดานประมาณเท่าไหร่แล้วก็ไอ้อย่างพวกนอกระบบมันมันไปมันขนาดไหนเหรอมันถึงผิดกฎหมายอะไรพวกนี้
เอ่อคือกฎหมายประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับตอนนี้อัตราดอกเบี้ยก็คือกู้กู้ยืมเงินเนี่ยไม่เกินร้อยละสิบห้าเปอร์เซ็นต์ร้อยละสิบห้าต่อปี
ค่ะ ค่ะ
นะครับก็ก็คือเกณฑ์ตามนี้เงินกู้ไม่เกินนี้
ก็คือไม่ผิดกฎหมายพูดง่ายๆ
ไม่ผิดกฎหมายส่วน
อ่า
Product ทางการเงินอื่นๆที่ แบงก์ชาติอนุญาต ก็จะมี เปลี่ยนแปลงไปที่เป็นเงินกู้เช่น ฟิโก้ไฟแนนซ์นาโนไฟแนนซ์อาจจะไป สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ อะไรเขาก็ว่าไป
ค่ะ
บัตรเครดิต ไม่ได้เป็นเงินกู้มันเป็น สินเชื่อประเภททดลองจ่ายนะครับมันก็จะเป็น สิบหกเปอร์เซ็นต์ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่
อ่า
บัตรกดเงินสดอนุญาตให้สินเชื่อส่วนบุคคล ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ยครับก็จะมีแต่หลายๆผลิตภัณฑ์
อ่า
แต่พอไปนอกระบบเนี่ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนซึ่งมันเยอะมาก
อันนี้คือผิดเลย
เพราะผิดแน่นอนครับ
แต่มันเป็นความสมัครใจของคนกู้ตั้งแต่แรกทั้งๆที่รู้แต่เขาไม่มีทางเลือก
ใช่ครับจะเรียกว่าไม่มีบางที
เขารู้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วว่าเขาต้องจ่ายร้อยละยี่
พูด
แต่ในเมื่อเขาเข้าไปกู้แบงก์ก็ไม่ได้ หาสถาบันการเงินก็ไม่ได้ แต่ความจำเป็นคือต้องจ่ายแล้วอ่ะก้อนนี้แต่มันไม่มีเงินอ่ะ
ก็ตอบผมว่าก็ตอบตอบตอบยากเนาะเท่าที่ผมประสบการณ์ที่ผมเคยไปนั่งคุยไปให้ความรู้กับกลุ่มแม่บ้านที่เป็นของมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งครับแล้วก็เขามีหนี้นอกระบบกันแบบ เจ็ดถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์
ดอกเท่าไหร่
ถามว่ามันเกิดดอก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือน
เออ
แล้วเขาก็จะยึดบัตร เอ ที เอ็ม เลย
อืม
พอเงินเดือนออกมาเขาจะกด เงินเดือนมาหักหนี้ก่อนแล้วกลายเป็นว่าเราต้องไปขอเงินเขาใช้ครับเพราะเขายึด
ใช่
เอ ที เอ็ม ไป ถามว่าปัญหามันเกิดจากการ ถามว่าทำไมพี่ต้องไปไปกู้หรือไปอะไรตรงนี้ มันเกิดจาก ส่วนหนึ่งผมว่าเป็นเรื่องความรู้ความรู้คือมันไม่มีการวางแผนเจรจาเนี่ยเป็นธุรกิจเพื่อสังคมนะครับคือคือ เอส อี Social Enterprise
ค่ะ
ซึ่งไม่ใช่ไม่ใช่ธุรกิจปกติ ธุรกิจปกติคือธุรกิจที่แสวงหากำไร
อ่า
ใช่ไหมครับเป็นเป้าหมายสูงสุดความเป็น เอส อี คือ Social Enterprise ของธุรกิจนะครับมันมันจะทำเรื่องอะไรดีคือต้องบอกว่าเจรจามันเกิดจากเราไปเข้าร่วมในโครงการของตลาดหลักทรัพย์
ค่ะ
นะครับ Set Social Impact Gym แล้วก็ ไป พูดคุยเพื่อจะหาโมเดลซึ่งซึ่งผมมาต้องการที่จะเปลี่ยนจากกิจกรรม ซี เอส อาร์ ในบริษัทที่ทำอยู่เกี่ยวกับเรื่องการแก้ไขปัญหาหนี้
ค่ะ
ให้มันเป็นธุรกิจขึ้นมาซิว่า เฮ้ยธุรกิจแก้ไขปัญหาหนี้มันทำได้ไหม
อืม
ทำไมทุกทีมันจะต้องมีแต่แค่ไปจัดอบรมให้ความรู้ให้คำปรึกษา แล้วมันมันมันคือเป็นแค่ ซี เอส อาร์ มันคือเป็นแค่กิจกรรม
ค่ะ
แต่ผมอยากเปลี่ยนไอ้กิจกรรมให้มันเป็นกิจการ
อ่า
เออทำยังไงให้มันเป็นธุรกิจ ที่มันสามารถเลี้ยงตัวเองได้โดยที่ไม่ต้องไปพึ่งงบจากบริษัทแม่เออก็เลยเป็นที่มาที่หา business model แล้วก็ออกแบบให้มันกลายเป็นเจรจาขึ้นมา มันก็จะมีชื่อนะครับ
ค่ะ
Social Social Business พอดีว่าเราไม่สามารถ ใช้คำว่าวิสาหกิจเพื่อสังคมได้เพราะตอนนี้มันต้องต้องรอจดหนึ่งปีก่อนเลยครับ
อ่า ค่ะ
เราก็เลยเป็นธุรกิจเพื่อสังคมตัวหนึ่งที่ที่ต้องการมีรายได้ ให้มันเลี้ยงตัวเองได้แล้วก็แก้ปัญหาสังคมไปในพร้อมๆกัน บัตรเครดิตเนี่ยมันเป็นหนี้ที่เรียกว่าหนี้ไม่มีหลักประกันนะครับ มันก็วิธีจัดการก็ก็จะแบบหนึ่ง อันดับแรกผมผมผมขอย้อนให้เห็นว่ามันมีหนี้มีหลักประกันกับไม่มีหลักประกัน มีหลักประกันอย่างเช่นบ้านรถ
อ๋อ
เป็นหนี้รถผ่อนไม่ไหว
อ่า
อาจจะเลือกคืนรถได้
จะยึดคืนไปใช่ไหม
เขาเรียกว่าคืนเลยครับคืนโดยสมัครใจเลย แต่ต้องไม่ต้องไม่ค้างค่างวดเขานะครับอ่าอย่างเงี้ยมันก็จะมีแนวทางที่อาจจะทำให้หนี้มันไม่มันจบได้นะครับ
อ่า
ส่วนบ้านเนี่ยมันเป็นที่อยู่อาศัยก็ต้องมาดูอีกว่าบ้าน ถ้าเกิดโดนยึดขายบ้านมันกระทบหรือเปล่า เราจะจัดการยังไง เราอาจจะประกาศขายบ้านได้
อ่า
มีเคสมากมายที่ก็ขายมัน เพราะมันมีแหล่งน้อยมันมีหลักประกันมันมีมูลค่า อันนี้มันก็ยังมีวิธีแก้แบบหนึ่งแต่หนี้บัตรเครดิตมันเป็นหนี้ที่ไม่มีหลักประกัน นั่นหมายความว่า
ไม่รู้จะยึดอะไร
เราต้องหาเงิน
อืม
อย่างเดียว
เพราะเราใช้เงินเข้าไปแล้ว
ใช่ครับ แล้วดอกเบี้ยมันก็ถูกเดินไปแล้ว
อ่า ค่ะ
นั่นคือปลายทางของกระบวนการก็คือการถูกบังคับคดี อาจจะเป็นการถูกอายัดเงินเดือน หรือถูกยึดทรัพย์สิน เพราะฉะนั้นอันนี้มันคือสิ่งที่ที่ต้องทราบผล เพียงแต่ว่าการแก้ปัญหามันนะครับ มันต้องมาดูเรื่องเวลา เท่าที่มีการใช้บริการมาครับ ไม่ได้จำกัดเรื่องสถานะตรงนั้น
อ่า
มันดูที่ความตั้งใจของเขามากกว่า ว่าเขาเนี่ยมาให้เจรจาช่วยคุยกับเจ้าหนี้ให้ เพราะว่าหนึ่งเขาประสงค์อยากจะแก้ปัญหาเรื่องนี้ คือความตั้งใจการแก้ปัญหามันสำคัญสุด
อ่า
พอเขาตั้งใจแล้ว
บางคนอาจจะไม่ได้มีปัญหาเรื่องถึงขั้นฟ้องร้องหรอกแต่เขาอยากจะเคลียร์ให้มัน
ใช่ครับ
อะไรอย่างนี้ใช่ไหม
เขาก็อยากเขาตั้งใจอยากจะแก้มันอะแต่ว่าเขาไม่อยากติดต่อเจ้าหนี้เอง
อ๋อ
เพราะเพราะเพราะอย่างที่เราทราบว่าเดี๋ยวปัจจุบันนี้เวลาสถาบันการเงินเป็น เอ็น พี แอล แล้วเขาก็จะจ้างบริษัทติดตามหนี้
ค่ะ
ใช่ไหมครับหรือว่ามี call center ขององค์กรเขาติดตามหนี้บางทีเขาไม่ได้อยากคุยกับไม่ได้อยากคุยกับคนทวงถามอะครับเออเขาอยากให้ช่วยคุยให้หน่อย
อ่า ค่ะ อ่า
เอออย่างล่าสุดเนี่ยมีพี่คนหนึ่งเขาก็เขาก็โทรเองตอนแรกเขาเขาก็ติดต่อมาผมก็บอกว่าพี่คุยเองได้นะเออลองคุยดูก่อนก็ได้ปรากฏเขาก็อ่ะเดี๋ยวผมลองผมลองติดต่อเองเขาติดต่อไปแล้วก็กดว่าเขาก็รีบติดต่อกลับมาเออไม่คุยละพูดจาไม่ได้แบบคุยกันไม่รู้เรื่องเลย
อ่า
เออหนึ่ง
ส่วนใหญ่เราจะเจอแบบนั้นนะ
เราจะเจอแบบนั้นครับแล้วก็เขาก็จะอีกอย่างหนึ่งคือพอเขาไม่ได้รู้กฎหมายหมายถึงตัวลูกหนี้ที่โทรไปไม่รู้กฎหมายเขาก็ไม่เข้าใจว่าพูดอะไรมาเขาไม่เข้าใจ
ค่ะ นั่นน่ะสิส่วนใหญ่เราจะรู้สึกว่าเราไม่รู้กฎหมายอะไรอย่างการที่แบบเออมันจะคุยยังไงมันจะปิดการจ็อบเรื่องนี้ได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เออ
ซึ่งอย่างที่อย่างที่เราทำครับเราแน่นอนเนี่ยผมจะไปพอพอเขามีต้องมอบอำนาจนะต้องมีการมอบอำนาจให้ถูกต้องแล้วเราก็จะติดต่อไปเจ้าหนี้เราก็จะสอบถามสถานะปัจจุบันก่อนว่าหนี้
ค่ะ
บัตรนี้บัญชีนี้
อืม
ปัจจุบันมีหนี้ค้างเงินต้นเท่าไหร่ดอกเบี้ยเท่าไหร่สถานะทางกฎหมายเป็นยังไงอพอเราทราบข้อมูลแล้วเนี่ย ผมก็จะมาสรุปเพื่อจะ เขียนด้วยภาษาให้มันง่ายนะครับเพื่อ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 แจ้งให้ทางลูกหนี้ทราบแล้วก็สอบถามทั้งเรื่องเอ่อส่วนลดมีไหม
ค่ะ อืม อืม
ระยะเวลาในการผ่อนชำระเป็นยังไงอย่างเงี้ยครับมีเงื่อนไขอะไรได้บ้างถ้าจะแพถ้าจะผ่อนสองงวดสามงวดหนึ่งปีคือเราคุยเพื่อหา solution ให้เยอะที่สุดแล้วเอา solution นี้มาให้ลูกหนี้เขาตัดสินใจว่าแบบไหนคือสิ่งที่เขาทำไหว
แนวทางที่เขาโอเคที่สุดใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับ
อืม
มันเลยไม่ใช่ว่าเราไปคุยจบแล้วมันมันไม่ได้คุยครั้งเดียวแล้วมันมันจะง่ายอย่างนั้น
อืม
มันต้องเอา solution มา แนวทางมาให้มากที่สุดแล้วก็ลูกหนี้มาพิจารณาประกอบ เพราะเขาจะรู้เองว่าเขามีกำลังในการที่จะจ่ายหนี้ไหวแค่ไหนครับคือถ้าโดนฟ้องเนี่ย อันดับแรกผมจะอธิบายข้อกฎหมาย
ค่ะ
กระบวนการทางกฎหมายให้เขาเข้าใจก่อนว่าการฟ้องคดีแล้วมันจะมีผลอะไรต่อไปบ้าง
อืม
หนึ่งแน่นอนเมื่อศาลตัดสินมาก็จะต้องรับผิดชอบเงินต้นดอกเบี้ย นะครับค่าธรรมเนียมศาล ตัวค่าทนายความที่ศาลสั่งให้ให้ชำระ
อ่า
นะครับแล้วมันดอกเบี้ยมันก็จะถูกเดินไปเรื่อยๆนะแล้วก็จะมีกระบวนการบังคับคดีตามมาอันนี้คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นให้เขาเข้าใจก่อนว่าผลผลลัพธ์เป็นยังไง
อ่า
นะครับพี่ก็ต้องตัดสินใจว่าหนึ่งพี่มองว่าอยากจะจัดการมันไหม แน่นอนมันแน่นอนแบงก์ส่วนใหญ่เขาก็จะให้ผ่อนได้หรือปิดบัญชีได้ก็มีแค่สองวิธี
ค่ะ
ก็ไม่ไม่ไม่ผ่อนก็จ่ายเงินก้อนใช่ไหมครับอ่ะถ้าเขาบอกโอเคเขาอยากรู้เงื่อนไขอ่ะให้เราดำเนินการให้เราก็ติดต่อ พูดคุยให้ปุ๊บถึงว่าเอากรณีเคสจะฟ้องแล้วหรือหรือแม้แต่ฟ้องไปแล้วนะครับจะต้องขึ้นศาลยังไงเนี่ย
อืม
มันมีเงื่อนไขในการชำระหนี้ยังไงบ้างเขาก็จะให้มาเราก็มาคุยกับตัวลูกหนี้เพื่อให้ลูกหนี้เขารับทราบ แล้วเราก็จะมีบริการที่เป็นตัวแทนไป คือถ้ามันตกลงได้ลูกหนี้ไม่จำเป็นต้องไปศาลเองนะครับ
ค่ะ
คือมอบอำนาจให้เราแล้วเราก็ไปดำเนินการทำสัญญาประนีประนอมยอมความที่ศาลให้ตอนนี้ Product เรามีหลักๆคือ สี่ ห้า ส่วนครับ
ค่ะ
ส่วนแรกก็คือเรื่องของการเป็นตัวแทนในการเจรจาหนี้เลยตามชื่อเลยครับเจรจา
อ่า
คือมอบอำนาจให้เราแล้วเราคุยกับเจ้าหนี้เพื่อหาแนวทางการชำระหนี้มาเพื่อให้ลูกหนี้เนี่ยได้มาพิจารณาตัดสินใจ
ค่ะ
ว่าจะชำระไหมจะปิดหรือจะรอ หรือจะดำเนินการยังไงต่อบริการที่สองคือเรื่องของการตรวจสุขภาพหนี้
อืม
อืมอันนี้ก็คือเราก็จะมี ข้อมูลให้ลูกหนี้กรอกนะครับกรอกข้อมูลต่างๆทุกอย่างมันก็จะออกมาประเมินออกมาเป็นผลตรวจสุขภาพเหมือนตรวจสุขภาพร่างกาย
มันจะบอกอะไรได้บ้าง
มันจะบอกให้เห็นว่าหนึ่งวันนี้ภาระหนี้ต่อรายได้คุณเกิน เกินเกณฑ์มาตรฐานไหม
อ๋อ
หรือคุณเริ่มอยู่ในเกณฑ์ที่จะต้องระมัดระวังแล้ว
อา
หรือแม้แต่ค่าใช้จ่ายบางอย่างมันเริ่มสูงเกินไปไหม
ค่ะ
อะไรเงี้ยครับ
อืม
แล้วเราก็สามารถที่จะทำอย่างเงี้ยเพื่อคุณจะชี้วัดตัวเองทุกๆไตรมาสก็ได้ทุกหกเดือนหรือทุกปีหนึ่งเหมือนตรวจสุขภาพร่างกายเลย
อืม
เออแต่ว่ามันคือคือเพื่อประเมินการเงินตัวเอง
ค่ะ
จะได้รู้
อา
นะครับอันนี้ก็จะเป็นตรวจสุขภาพการเงิน
ค่ะ
นะครับซึ่ง service เราห้าสิบบาท ห้าสิบบาทก็ตรวจสุขภาพการเงินได้นะครับอันที่สามคือตัวเรื่องของการเป็นตัวแทนไป
อา
ไปศาลหรือไปกรมบังคับคดีกรณีที่ลูกหนี้เขาไม่ไม่สะดวกจะดำเนินการเอง
อาบางคนติดงานไม่สามารถที่จะขอลาไปได้
ใช่ คือต้องเข้าใจว่า กระบวนการทางกฎหมายครับเวลายื่นฟ้องคดีเขาจะฟ้องตามภูมิลำเนาลูกหนี้
โอ้ใช่ๆทำงานอยู่ในกรุงเทพแต่ภูมิลำเนาอยู่ต่างจังหวัดไกลๆ
ซึ่งบางคนอยู่ต่างจังหวัด ใช่ครับซึ่งถ้าเขาต้องไปเขาก็ต้องเสียค่ารถต้องลางาน
อะไร ใช่ๆ
เสียเวลาจะไปทำเรื่องผ่อนหรือจะไปชำระเพื่อให้มีการถอนฟ้องหรือถอนการบังคับคดีเราก็จะประสานตรงนั้นให้
อืม
นะครับส่วนบริการที่สี่ก็จะเป็นเรื่องการจัดอบรมนะครับอันนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็น นายจ้างที่จะใช้ service นี้เพราะว่าอยากให้เราเข้าไปช่วย เหลือลูกจ้างในองค์กรว่ามีปัญหายังไงซึ่งเนื้อหาในการอบรมเนี่ยก็จะมี ก็จะเน้นแต่เรื่องหนี้
ค่ะ
นะครับปัญหาหนี้ที่มาหนี้ มาหาแนวทางการมาดูแผนในการแก้หนี้รวมถึงการให้คำปรึกษาส่วนบุคคลในบางแห่งอะไรเงี้ยครับ
ก็อยากจะมีมีเครดิตทางการเงินละก็อาจจะไปขอบัตรเครดิตหรืออาจจะไปทำสินเชื่ออะไรก็ไม่รู้ทีนี้พอจะยื่นปุ๊บเนี่ยอยู่ๆเครดิตบูโรก็มาละ คุณติดเคยติดอันนี้มาอันเนี้ยมันก็คือจะตามเราไปอย่างนี้ใช่ไหมถ้าเกิดว่าเราเราไม่ได้เคลียร์อันก่อน
ใช่ จริงๆเครดิตบูโรมันเป็นเอ่อ คุณอะไรเคยพูดว่ามันเหมือนสมุดพกอะครับเครดิตบูโรมันคือสมุดพกทางการเงินเรามันก็บันทึก สิ่งที่ธุรกรรมทางการเงินต่างๆที่เราสร้างไว้
อืม
เออ ก็ถ้าสมุดพกเราจะมีเกรด A B C D
ค่ะ
มันก็อยู่ที่เราว่าเราจะทำให้มันเป็นยังไง ในเมื่อถ้าเกิดสมุดพกเราไม่ดี มันก็ไม่แปลกที่เราจะไปทำอะไรต่อแล้วสถาบันการเงินเพราะสถาบันการเงินเขาไม่รู้หรอกว่าเราเป็นคนยังไงตื่นสายไหม มีนิสัยการใช้จ่ายยังไงเขาไม่รู้เขาก็จะดูได้จากสมุดพกนี่แหละที่มันสะท้อนว่าเราใช้จ่ายเงินยังไง เพียงแต่พวกนี้มันมันก็จัดการได้เหมือนกันเพราะว่าเพราะอย่าลืมว่า เวลาแบงก์ขอสินเชื่อครับมันก็จะมีเรื่องของการให้ credit score โดยดูจากตัว เครดิตบูโรใช่ไหมครับ
ค่ะ
บางทีบางคนโอ้มีบัตรเต็มไปหมดเลย เออก็ต้องมาจัดการได้อันไหนไม่ได้ใช้นะคุณต้องเอาออกนะเพื่อวงเงินเอาเลือกบัตรที่มันสำคัญจริงๆหรือว่าแม้แต่การแจ้งที่อยู่เรื่องอะไรต่างๆพวกนี้ครับเอามาจัดการให้ใหม่หมด ในแง่ของเอกสาร ทำให้ข้อมูลมันดูน่าเชื่อถือ
อืม
บางทีบางคนบอกว่าแจ้งที่อยู่เต็มไปหมดเลย ถามว่าเหมือนเราเรารู้สึกเฮ้ยมันมีหลักแหล่งวะเนี่ย
เยอะเกินไป
ใช่ไหม มันเยอะเกินไป
ความเป็นจริงแล้วมันไม่น่าจะขนาดนั้นใช่ไหม
ใช่ ใช่บางทีเราก็อ๋อถ้าเกิดก็เราก็บางทีเดี๋ยวนี้แบงก์เขาออนไลน์ใช่ไหมครับสามารถแจ้งยืนยันสถานะเราก็ใช้ที่อยู่ปัจจุบันก็ปัจจุบันให้หมดมันก็จะช่วยให้เห็นว่าเรามีความน่าเชื่อถือเพราะเรามีหลักแหล่งเดียวไม่ใช่โหหลายจังหวัดเลยแต่ละบัตรอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม มันเป็นเรื่องของความน่าเชื่อถือด้วย
ใช่
อืม
เป็นเรื่องความน่าเชื่อถือด้วยแล้วการมีบัตรหลายใบมันหรือมีหนี้หลายก้อนมันก็สะท้อนเรื่องวินัยด้วย แต่ก็ต้องมาดูอีกครับว่ามันจะบอกนะว่าจ่ายได้ปกติไหมหรือว่าเริ่มผิดนัดแล้วอะไรเงี้ยครับเขาก็มาดูเพราะฉะนั้นเรื่องเครดิตบูโรผมว่ามัน มันเป็นสิ่งที่ ที่ที่ที่มันมันมีเพื่อเพื่อตัวเราเนี่ยแหละ มันเพียงแต่ว่าด้วยความที่คนส่วนใหญ่เป็นหนี้เราก็จะรู้สึกว่า พอไปขอสินเชื่อก็บอกติดเครดิตบูโรติดเครดิตบูโรแล้วก็ไปโทษว่าเครดิตบูโรเป็นสิ่งที่แบบทำให้เขาเสียหายแต่ผมว่าเพราะเราไม่แก้ไม่แก้ปัญหาที่เราเคยก่อไว้อะ
ค่ะ
ถ้าถ้าทุกคนกลับมาแก้ปัญหาที่เราก่อไว้อะ มันก็ไม่มีปัญหาไงครับ
แล้วมันใช้เวลานานไหมที่มันจะที่มันจะหายไปหรือเราก็ต้องใช้หนี้เท่านั้นมันถึงจะหายอะไรอย่างเงี้ย
ผมเข้าใจว่าเครดิตบูโรต้องเช็คอีกทีนะครับแต่เข้าใจว่าเขาจะเก็บข้อมูลไว้ประมาณสามปี ไม่ไม่แน่ใจครับใช่แต่ว่าตอนนี้ก็เหมือนมันก็มีเรื่องใน
เรคคอร์ดไว้สามปีใช่ไหม
ก็มีทางอะไรอะสสอะไรที่เขาเขาก็จะปรับแก้กฎหมายหรือจะเปลี่ยนแปลงอะไรเรื่องนี้กัน
ค่ะ
ก็ไปรอดูว่านโยบายจะเป็นยังไง เกี่ยวกับเรื่องเครดิตบูโรครับแต่ว่า สุดท้ายเครดิตบูโรมันไม่ได้เป็นตัว เป็นตัวถ้าเราติดเครดิตบูโรแล้วจะบอกกู้ไม่ได้ผมว่ามันก็ไม่ได้หมายความ ตรงไปตรงมาขนาดนั้นเพราะคนให้กู้คือธนาคารเขาดูเครดิตบูโรประกอบ การพิจารณา
อืม
ไม่ใช่ว่าผมเขาจะไม่ให้เสมอไปผมว่ามันไม่ขนาดนั้น มันมาจากประสบการณ์ในการที่เราอยู่ในส่วนของงานตามหนี้นะครับซึ่งแน่นอนว่ามัน เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ ทุกคนไม่ชำระหนี้เท่าที่เราที่เราเจอจากข้อมูลเรานะครับแล้วก็ปล่อยให้เรื่องทิ้ง เราเจอเคสที่ปล่อยให้ศาลตัดสินจนเป็นหนี้แบบ สองแสน กว่าบาท แล้วก็โอเคไม่เป็นไรเรา ลองคุยกับเจ้าหนี้ไหมปรากฏว่า พอไปคุยกับเจ้าหนี้ครับเขาสามารถจบหนี้ได้ในเงินแค่ เก้าหมื่น บาทจาก สองแสน กว่าบาท นั่นคือนั่นคือประโยชน์ที่ที่มันเกิดขึ้น
ค่ะ
ผมผมให้แนะนำน้องเขาแค่ว่า วันนี้หนี้ สองแสน กว่าบาทดอกเบี้ยที่มันเดินไปเรื่อยๆในอายุความตามกฎหมายคือสิบปีเนี่ย วันนี้หาเงิน เก้าหมื่น ถ้าเราสามารถขอสินเชื่อหรือหาแหล่งการเงินบางอย่างที่ดอกเบี้ยมันอาจจะไม่ได้สูงมากสิบกว่าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์อะไรพวกนี้ผมถือว่าไม่ไม่ได้สูงมากเพราะว่ามันผ่อนแบบลดต้นลดดอกจริงๆมันจะลดลงมาเยอะ
ค่ะ
เอามาจ่ายหนี้ตรงนี้ เก้าหมื่น นี่คือส่วนต่างที่หายไปเป็นแสนกว่าบาท
อืม
ก็ทำได้เราเจอเคสแบบนี้จากคนที่ปล่อยให้เคสมันถูกพิพากษาเยอะบางคนปล่อยให้แล้วไปโดนยึดที่ดินที่พ่อแม่ให้ไว้ไปยึดของยึดอายัดเงินเดือนอย่างเงี้ยครับมันก็เสียหายเดือดร้อน
อืม
เพราะฉะนั้นพวกนี้มันมันมีเยอะมากเพียงแต่แค่ว่าไม่มีคนรู้ว่า
มันต้องทำยังไงได้
ใช่ครับคือจริงๆมันมันก็เป็นเรื่องเข้าไปคุยกับเจ้าหนี้อย่างที่บอกว่าเจ้าหนี้เขาพร้อมที่จะที่จะช่วยอยู่แล้วไม่ได้เขาก็อยากได้เงินคืน
เขาเองเขาก็อยากได้เงินคืน
ใช่ครับเพราะฉะนั้นมันสามารถคุยกันได้ เพียงแต่ว่าคนส่วนใหญ่อาจจะเลือกที่จะไม่ไม่กล้าเข้าไปคุยมันมี service เราเขียนเราก็คือ หนึ่งพัน บาทต่อหนึ่ง หนึ่งบัญชีของสถาบันการเงินที่เราคุยให้
หมายถึงว่าถ้าพี่เป็นหนี้บัตรเครดิตอยู่มาปรึกษาเคสนี้ก็คือหนึ่งพัน
เอาปรึกษาไม่คิดตังค์ครับแต่ถ้าต้องให้เจรจาให้
อ่า อ่ามามามาให้ช่วยในเรื่องนี้แหละค่ะ
ใช่ครับก็ หนึ่งพัน บาทแล้วก็เราจะดูแลให้สองเดือนระยะเวลาสองเดือนเพราะว่ามันจะต้องพูดคุยเจรจากว่าจะหาข้อสรุปได้
ค่ะ
หนึ่งพัน บาทก็จะผมว่าระยะเวลาสองเดือนเป็นระยะเวลาที่น่าจะพอดีกับการที่จะจะได้แนวทางที่ชัดเจนให้ไปตัดสินใจได้ครับ
อ่า
หนึ่งพัน บาทมันแพงไปใช่ไหมครับ
ไม่แพง
<laughs> ก็
ซึ่งราคานี้มีมีจริงๆเหรอแล้วก็ถ้าปกติแล้วค่าทนายมันไม่ไม่ไม่ได้ถูกแบบนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ครับก็เขาก็ใช้อยู่ครับ ก็มันเป็นธุรกิจเพื่อสังคมครับ
อ่า
เราไม่ได้เอากำไรสูงสุดเราไม่ได้เอาเงินเป็นที่ตั้งผมว่าเรามองเรื่องประโยชน์ที่มันจะเกิดแต่ว่าการคิดรายได้มันก็ควรจะเหมาะพอที่เราเราเห็นว่ามันเหมาะสมแล้วเราก็อยู่เลี้ยงตัวเองได้ ผมว่ามันมันก็บินเพราะว่าอย่าลืมว่าเราคนที่ใช้บริการเราคือลูกหนี้คือพื้นฐานเขาก็ไม่ได้มีเงินมาก หนี้ประเทศเรามันเยอะมากแล้วสิ่งหนึ่งที่ สำคัญสุดที่ทุกคนอาจจะไม่เคยคิดเลยว่า หนี้อ่ะ มัน มันมันมันเหมือนต้นไม้อะครับ เออนี่มันเหมือนต้นไม้มันมันโต
โตขึ้นเรื่อยๆ
โตขึ้น โตขึ้นเรื่อยๆใช่
ถ้าเราไม่จัดการอะไรบางอย่างกับเขา
แล้วมัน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 จะเป็นไม้ไม้เลื้อยหรือไม้ใหญ่ด้วยมันจะไม่ใช่ไม้เล็กอ่ะ
อืม
เพราะว่าด้วยดอกเบี้ย มันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นมันไม่ควรปล่อยหลักเกณฑ์การแก้หนี้มาตรฐานง่ายๆเลยคือ เพิ่มรายได้ลดค่าใช้จ่าย
อื
เพราะฉะนั้นสิ่งสิ่งนี้มันทำได้เลยใช่ไหมครับแต่ลดค่าใช้จ่ายมันทำง่ายกว่า
อ่า
มันทำได้เลยแต่ว่าเพิ่มรายได้เนี่ยมันต้อง
อ่า
อาจจะต้องใช้ความรู้ความสามารถที่จะไปทำรายได้เสริมใช่ไหมครับหรือว่าถ้าทำงานประจำ ก็ต้องแบบขวนขวายพยายามผลักดันตัวเองให้มีความสามารถที่มากขึ้นเพื่อให้นายจ้างเขายอมที่จะเพิ่มค่าตอบแทนหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
เพราะฉะนั้นอันนี้คือสำหรับพนักงานทั่วไปหนึ่งมันต้องมาดูวิเคราะห์ตัวเองเรื่องของการการใช้เงินนะครับแล้วก็มาดูว่าถ้ามันมีหนี้ก็มาเป็นอีก step หนึ่งว่าแต่หนี้แต่ละตัวจะจัดการยังไงมันก็จะมีมีหลักของมันอีกทีหนึ่งครับ
อืม
อ่าทีนี้ถ้าส่วนถ้าคนตกงาน
อ่าอยู่ๆเงินเดือนหายออกไปจากชีวิตแต่หนี้สินยัง
ก็ก็ต้อง
อีลุงตุงนางอยู่
อันดับแรกต้องหางานทำก่อน ไม่ไม่ไม่มีทางที่หนี้มันจะหายไปได้
ค่ะ
มัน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 เป็นสิ่งผมมองว่าปัญหาต้องเข้าใจว่ามนุษย์ทุกคน มันมีหน้าที่ต้องรับผิดชอบและแก้ปัญหาที่ตัวเองก่อ นะครับแล้วปัญหาหนี้ ปัญหามัน ของหนี้เนี่ยมันต่างจากปัญหาอื่นตรงที่ ยิ่งเวลามันเพิ่มขึ้นน่ะปัญหามันยิ่งใหญ่ขึ้นเพราะว่ามันมีอัตราดอกเบี้ย
พวกที่ไม่มีเงินเดือนอ่ะก็จะตกไปอยู่ในของนอกระบบเพราะมันไม่มี statement คุณคุณแชมป์ประเด็นคือไม่มี
ใช่ แต่ ใช่แล้วมันก็จะมีอย่างหนึ่งที่ไปเห็นจากทั้งสองฝั่งครับคือสุดท้ายวิถีการใช้ชีวิต เขาไม่เหมือนกัน เออคนเมืองมันมี มันมีเรื่องให้เสียเงินเยอะกว่าต้นทุนต้นทุนมันเยอะ
เอ่อ
เออสังคมเรื่องกินเรื่องต้นทุนมันเยอะมันใช้จ่ายกับเรื่องอะไรเยอะมากผมไป คุยกับฝั่งแม่บ้านเนี่ย เขาเป็นเขาแล้วพี่มีบ้านทำไมพี่ไม่ ลองเอาสินเชื่อเนี้ยมาปิดนอกระบบ หรืออะไรมันมันก็สามารถทำได้อะไรอย่างเงี้ยครับก็แนะนำเขาแต่ว่าเขาก็ ห่วงเรื่องวินัยเขาอีก
อ่ามันก้อนใหญ่ไปบางทีก็คิดว่ามันจะจัดการยากกว่าอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่มันก็มีหลายๆปัญหา
เออ
ก็หลายมุม แต่สุดท้ายมันก็ถ้า ไม่ได้ไม่ได้โทษแต่แค่รู้สึกเห็นเลยว่าคนเมืองปัญหาหนี้ส่วนใหญ่มาจากเรื่องอุปนิอุปนิสัยในการใช้จ่ายเงิน
ค่ะ
ครับ แต่คนต่างจังหวัดเนี่ยจะจะขาดเรื่องความรู้ เขาคือเขาไม่ได้บริโภคเยอะ หนี้ส่วนใหญ่เกิดจากการที่เขาไม่มีความรู้ไม่ได้วางแผนก่อนแล้วมันก็มีเรื่องจำเป็นมาเหมือนปัญหาหนี้มันใหญ่ใช่ไหมครับมันใหญ่มาก ผมว่าเราเห็นใครเห็นมุมไหนช่วยมุมนั้น แบงก์ชาติเห็นมุมหนึ่ง ก็ช่วยมุมหนึ่งสถาบันการเงินเห็นมุมหนึ่งเขาก็ช่วยมุมหนึ่งภาคเอกชนเห็นมุมหนึ่งรัฐเห็นมุมหนึ่งใครเห็นมุมไหนผมว่าก็ช่วยกัน ไม่ได้ว่า ทำทุกอย่างเป็นไปไม่ได้เราไม่ได้มีกำลังหรือว่าความสามารถที่จะไปจัดการทั้งหมดได้อยู่แล้ว
สุดท้าย
เราทำในส่วนนี้